เจ็ด เรื่องจริง ต่าย ชุติมา อดีตนางเอกขวัญใจวัยรุ่น อดีตภรรยาทิมพิธา แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล เรื่องที่หนึ่ง ต่าย ชุติมา มีชื่อจริงว่า ชุติมา ทีปะนาถ เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ ต่าย season change เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อาชีพนักแสดงและนักธุรกิจ ปีที่แสดงตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องที่สอง ต่ายจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต และระดับปริญญาโท คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องที่สาม ต่าย ชุติมาเริ่มเข้าวงการบันเทิง โดยการถ่ายแบบตามหน้านิตยสารต่างๆ แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ก่อนจะแสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องแรก คือ Seasons Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย จนมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่ยอมรับ หลังจากนั้นจึงมีผลงานแสดงตามมา ทั้งภาพยนตร์ ละคร งานพิธีกร งานโฆษณาและงานร้องเพลง เรื่องที่สี่ หลังจากโด่งดังในฐานะนางเอกภาพยนตร์หลายเรื่อง ต่าย ชุติมาก็ได้รับการทาบทามให้มาเล่นละครโทรทัศน์ ประเดิมเรื่องแรกเป็นงานแสดงแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เธอถนัด อย่างซิทคอมเรื่อง รักต้องซ่อมทางช่องห้า ประกบคู่กับหนุ่มแชมป์วสิทธิ์ผ่องโสภา นักแสดงหนุ่มวัยรุ่นชื่อดังของยุคนั้น ต่อจากซิทคอมเรื่องนี้เธอก็มีผลงานทางโทรทัศน์ออกมาให้ชมอีก อาทิ ละครชุดบันทึกกรรมทางช่องสาม ประชาธิปไตยยูไนเต็ดทางช่องสามเป็นต้น เรื่องที่ห้า ผลงานเด่นและรางวัลที่ได้รับ บทบาทอ้อมจาก Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บทบาทซีจากปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บทบาทเชอรี่จากหนีตามกาลิเลโอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำหรับรางวัลที่ได้รับ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากเรื่อง Seasons Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัลเฉลิมไทยอวอร์ด สาขานักแสดงหญิง ในบทนำจากภาพยนตร์ไทยแห่งปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องที่ หก ต่าย ชุติมาได้พบรักกับทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หลังจากศึกษาดูใจกันได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี ทั้งคู่ตัดสินใจเข้าพิธีวิวาห์ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีทายาทร่วมกันหนึ่งคน คือลูกสาวที่น่ารัก น้องพิพิม หรือเด็กหญิงพิพิม ลิ้มเจริญรัตน์ หลังจากช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่มีปัญหาชีวิตครอบครัว จนกระทั่งฝ่ายชายได้ออกมาให้สัมภาษณ์ และนำไปสู่การเลิกราในที่สุด ปัจจุบันแม้ว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยากันแล้ว แต่ยังทำหน้าที่ความเป็นพ่อแม่ของลูกได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องที่ เจ็ด ผันตัวมาทำธุรกิจส่วนตัวด้านความงาม ด้วยความที่เป็นสาวแกร่งพร้อมลุยงานที่เข้ามาได้ตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเหมือนสมัยก่อน แต่ตอนนี้เธอก็มีธุรกิจที่เปิดอยู่ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเข้าทางสาวต่ายเป็นอย่างดี กับการเปิดคลินิกเกี่ยวกับความสวยความงาม งานนี้เธอทำหน้าที่ทั้งดูแลคลินิก บริหารงานหน้าร้านและทำการประชาสัมพันธ์เองเลย